อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฝันและไฟจนชื่นช่ำ และสอนให้เจ็บให้ช้ำ ให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงาย เห็นรักดีเกินไป ไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ ฉันแพ้จนเข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ
โอ้โห แหม
<laughs>
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพลงนี้
ครับกลับกันเข้ามานะครับในเบรกที่4นะครับเบรกสุดท้ายของเราแล้ววันนี้คุณโรจน์ยังอยู่กับเราครับผม
ครับเนื่องในปีใหม่ไทยสงกรานต์นะฮะก็วันนี้วันที่14ก็
ครับ ครับ
อยากรดน้ำดำหัวคุณครูโรจน์ซะ
<laughs>
ใช่ผู้ใหญ่
หน่อยเป็นทางการนะครับ
อ่า
เป็นครูแล้วกันนะไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่
เป็นคุณครู
คุณค
ครับ
เป็น
รู
คุณครูแต่ครูโรจน์นี่กลัวอะไร
<laughs> ว่า
<laughs> ดูเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง
<laughs>
ผมถือโอกาสนี้แล้วกันนะครับ
ขออนุญาตเลยครับ
รดน้ำ
ครับ
ครูโรจน์
เดี๋ยว อ่ะ
ครับผมฮะ
นะครับพวงมาลัยใส่ด้วยนี่
ให้ ครูโรจน์เป็นที่พึ่งพาของลูกศิษย์ลูกหาไป
ลูกหา
ครับผม
นะครับ
ตลอดนะครับอายุมั่นขวัญยืนเนาะ
ครับผม โอ้โหขอบพระคุณมากๆครับผมฮะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
ยังไม่
ขอ
มากๆครับผม
ขวัญยืนครับ
ให้มีความสุขครับ
ครับผมฮะ
ผมมีความสุขมากๆครับ
ครับ
ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่แบบไทยๆเนี่ยนะครับก็ขอใช้ความเป็นครูที่
ครับ
ครับ
นี่ก็ร่วมอวยพรให้กับคุณดาและก็จักนะครับขอให้
ครับ
ครับผม
มีความสุขมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
สาธุ ครับผม
ขอให้รายการนี้โด่งๆดังๆครับผม
<laughs> สมพรปากครับ
ครับผมนะครับขอให้มีความสุขมากๆในวันขึ้นปีใหม่นะครับผม
ครับผมเช่นกันครับ ครับ
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อยากจะขอร่วมอวยพรครับผมว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับผมก็คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
ก็ต้องขอบคุณครูโรจน์มากนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้
ผม
เช่น
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
กันครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ จักเรามาปักหมุดกันดีกว่า
ได้เลยพี่
เห็นคุยกันมาหลายเทปแล้ว
สำหรับน้องๆที่รอกันอยู่นะครับว่าเราจะยกเวทีไปให้ที่ไหนบ้างนะครับก็จะมีที่แรกเลยที่เราปักหมุดเลยเนี่ยภาคเหนือก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม อ่ะหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้ว
ภาคอีสาน
อ่ะ
ขอนแก่นเจอกันแน่นอนจังหวัดนี้
สอง
love ที่สุด
<laughs> love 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 love
love love
อ่ะสอง
ภาคใต้นะครับหาดใหญ่นะครับ
สาม
สงขลานะครับผมแล้วก็ภาคตะวันออกเราจะไปเจอกันที่ชลบุรีนะครับส่วนภาคกลางนะครับแน่นอนเวที
สี่
final ของเราอยู่ที่กรุงเทพครับผม
โอเคก็เป็นห้าที่ห้าที่
ส่วน ห้าที่ ส่วนกติกาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังในสัปดาห์หน้านะครับยังไงติดตามกันด้วยนะครับ
อืม ครับ ก็น้องๆก็ เตรียมซ้อมซุ่มกันให้ดีๆ
ใช่ซ้อมกันไปเยอะซ้อมกันไปเยอะ
อาจจะต้อง รบกวนคุณครูอีกหนึ่งครั้งในการเป็น
ยินดีครับยินดีครับ
อาจารย์เป็นผู้ตัดสิน
<laughs> ครับผม ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็
หมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับก็กลับมา
แล้วก็ต้องขอ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติของเราในวันนี้ก็คือคุณครูโรจน์อีกครั้ง
ใช่ครับ คุณครูโรจน์นะครับ
ครับผมขอบคุณ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณ
มากๆครับ
ครับ
มาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับขอบคุณครับ
แล้วก็
ก็กลับมาพบกับรายการจั๊กกะดาได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลา 6:30 นนะครับเวลาดีๆอย่างนี้สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กันนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีใหม่ครับ จะขอยืนยันที่จะรักเธอต่อไป จะทำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย
เพราะรักแท้ฉันมีได้แค่ครั้งเดียว เธอเท่านั้นที่ฉันยังคงจดจำไว้ในใจ หนึ่งใจที่ตัวฉันมี เธอเป็นคนได้ไป ไม่ต้องการใคร ไม่เหลือให้ใครลมหายใจยังมีแต่เธอ